เนินดินเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเนินดินหรือว่าเขาถมดินไว้เฉย
เขาถมเลยลูกเขาถมใหม่แล้วเขาก็ต้องตั้งไอ้นี่เห็นไหมล่ะฐานโอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยต้องวิศวกรออกแบบอย่างดีนะลูก ผูกเหล็กกันเนี่ย
เอาจริงนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนเถอะ
หื
เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน
โอ้เออยังยังเขาไม่ให้อันตรายเราอยู่แค่นี้ก่อน
แค่นี้พอ
เออนี่นี่เขาเริ่ม
ใจดีเป็นคนดีเกิน
เขาเริ่มตั้งไงลูกตรงนั้นก็ยังไม่ต้องไปหรอก ไปดูใกล้ๆ
ดูใกล้ๆพอแหละ
อืม
ตอนนี้ อันนี้เป็นบริเวณข้างหลังนะครับผม
ข้างหลังตรงไหนลูก
ข้างหลังปราสาท นะฮะ
ข้างหลังปราสาทโอ้โห
นะเรา
นี่
อี พี ก่อนเราเดินมาโห
อันนี้คือข้างหลังปราสาทนะครับปราสาทจะหันหน้าไปทางนู้นนะครับ
ครับ
แต่นี่เรามาเดินเลาะมาถึงข้างหลังเลย
พ่อ
แล้วนินตาพามาดูอะไร
ฟังก่อนฟังนะ
ครับ
ขยันเกิน <laughs> ขยันเนี่ย
<laughs>
นะ
ขยันก็ดีแล้วลูกเขาจะได้
ติดตามด้วยได้เป็นกำลังใจนะจะได้มีแรงหน่อย
ฝากจะได้ <laughs> ติดตามให้น้องนิวตันหน่อยนะครับนิวตันรีวิวไปเรื่อยนะครับผม
ครับผมเนี่ย energy
เขาจะได้ ทำคลิปดีๆให้ชมนะครับ นี่
อันนี้เป็นแบบพวกร้านทำแบบไม่ก็สวนใหญ่เลย
เป็นสวนนะน่าจะเป็นหินเนาะมีอะไรหลายๆเต็มเลยหินมาเป็นสวน
สวน ไปครับไปไปไปรับชม
ครับโอ้โหนี่ไป
บางทีก็รู้
เดี๋ยวเข้าไปชมระเบียงโคตรด้านหลังเนี่ยไม่เคยมีใครพาไปแน่เลยเอ้ยเต้นตรงนี้ป้ายเขียนว่าอะไรเนี่ย
เขตห้ามบินโดรน
โอ้โห
คือห้ามบิน
ห้ามบินโดรน
เหนือ ครับ
อ๋อ
มันมีข่าวอ่ะเคยออกข่าว
มีข่าวช่วงนึงที่ว่าต่างชาติจะมาบินขอบินใช่ไหม
เออ มีไอ้นั่นไอ้ต่างชาติจะมาบินนะโห
โอ้โห จะมาขอบิน
เป็นชาติหนึ่งชาติหนึ่งอ่ะชาติหนึ่งมาบินเนี่ยเออ
อ่ะมีตาถ่ายรูปตรงนี้หน่อยดิ เออห้ามบินโดรน
แชะ <laughs> ห้ามบินโดรน
อืม
ห้ามบินแต่เขาไม่ได้บอกว่าให้ดู
เราไม่มีโดรนเรา
เราไม่
เราเป็นคนไทยเขาไม่ห่วงอยู่แล้ว
เอาไง เราไม่มีงบ
แต่ต่างชาติอะเขาเขาห่วง
ง่ายๆฮะ
ไม่ให้มันบินเดี๋ยวไปเป็นเรื่องอะไรกันอีก
เดี๋ยวมันเค็มมา
ใช่ใช่
เดี๋ยวโหประสาทได้
นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะ
เราทำไม่ได้ไง
เราไม่เคยไปเลย
เราทำไม่ได้ไงถามจริง โอ้
เขาเก่งไงลูก เนี่ยที่เรียกว่ามหาปราสาทอ่ะ
โอ้
เนินดินมหาปราสาทด้านหลังเนี่ย
ไม่ เนินดินอะ ไออีกเดี๋ยวทำไอ้เนี่ย หาอะไรไว้กัน ท่อต้องแข็งแรง
โหดูท่อนี่เห็นไหม
ท่อต้องใหญ่พอระบายน้ำไง
ใช่ท่อตรงใหญ่
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็น
ท่อหกสิบอ่ะเนี่ย
โอ้ ใหญ่สุดแล้วอ่ะ
ยังไม่สุดหรอก
หรือว่ามีหลายงบไป
อืม โอ้โห
มีห้องน้ำด้วยนะ
น่าจะใช่มั้ง แต่ดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะ
ไม่น่าใช่
อืม
เดี๋ยวข้างหลังอ่ะ เราต้องฝึกขนาดนี้
เราเดินข้างหลัง ดูเคนแล้วขึ้นดูตรงนี้แหละลูกไม่ได้เดินไปไกลหรอกนู่นน่ะดูข้างหลัง
อ๋อเดี๋ยว เพราะว่าเนี่ยมาทำเป็นไอ้
อ่ะ นิต้าหันมาหน่อยดิ
คล้ายๆกั้นดินนะ
แช่หน่อย โอเค
เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวเที่ยงตรงก็นี่ละ
เออนะขึ้นไปดูหน่อย โอ้โห
คนอื่นเรียนส่วนผม ทำงาน
ทำงานเพื่ออาชีพ ในอนาคต
โอ้
เฮ้ย
อย่าอย่าเข้าไปอันตราย
อ่าอย่าเข้าไปอันตรายนะครับโอ้โหเนี่ย ระเพียงโคตรยาวเลย โอ้นี่ เห็นไหม เขามีรถเครนเต็มเลยนี่เตรียมยกแล้ว
อาสเอ้ย พูดพ่อ เราอยากเข้าไปดีกว่าเดี๋ยวมัน
ครับเขายังสร้างไม่เสร็จหรอก
เราไม่ควรเข้าไป
อ่า
เราไม่ใช่คน
เขาทำเขาทำนั่งร้านไว้
ดื้อ เราไม่ใช่คนดื้อ
อืม
ดูส่วนอื่นได้ยกเว้นเข้าไปที่มันเป็นคานเหล็กยัน
ยาวมากเลยนะที่เราเดินมา
มึงบอกพ่อ คานเหล็กผมบอกว่ายังยังไม่แข็งแรงพอ
ใช่เขามีเวลาเซ็ตตัวลูก
ไป เหมือนต่อ
นี่เรา เราถ่ายตรงนี้ก่อนดิ
เราพ่อดิเขามีรอยเจาะ
อู้ สูงมาก
อืม
นะลูก สูงเลยเห็นไหม
สูงเลย
เนี่ย อันนั้นลูกมะหวดเต็มเลยเหรอที่กองอยู่ตรงนั้นน่ะ เราเรียกว่าลูก
ขยันเขาเรียกว่าขยันกึ่ง
ตรงนั้นน่ะที่กึ่งเรียกลูกมะหวดนะครับเนี่ย
หน้าพ่อดิหน้าน่ะ หน้าหน้าพ่อ
ครับเสาเข็ม
เสาเข็มมายึดกับดิน
อ๋อตรงนั้นมีเสาเข็มอยู่ข้างหลังนะครับนู่น ปุ๊บนะ แล้วก็เขาจะเอาหินที่เอ่อเป็นเศษเนี่ยเอาไปเป็นงานโครงสร้างอีก
ไม่เขาไปทำเป็นแบบคล้ายๆเหมือนตัว เหมือนตัว กันดินไว้ด้วย
ใช่งานโครงสร้างลูก นู่นน่ะเนินดินน่ะ
โอ้ยลง
ทุกครั้งนี่เราจะถ่าย
พ่อลงไปแล้วก็ไปตรงบันไดนู้นขึ้นไปเดินรอบเลย
ทุกครั้งเราจะถ่ายแต่ด้านหน้านะครับไปดูเนินดินเดี๋ยวเราจะเดินไปงี้
อืม เดินไปได้เหรอ เอาง่ายคือปราสาทใหญ่ <laughs> ปราสาทใหญ่
ปราสาทใหญ่มากครับ
พีระมิดก็ใหญ่เลยเขาสร้างนาน โอ้
โอ้โห ใหญ่มากๆโอ้โหเห็นไหม ตั้นดูข้างหน้าน่ะที่สาม ที่เราไปถ่ายรูปนู้นพระพระปรางสามยอดใช่ไหมที่เหมือน
เนินดิน ครับผม
นี่คือเนินดินเขาสร้างเอ่อ
เยี่ยมเลย
สร้างอะไรนะนี่ตั้นที่พ่อบอกอ่ะ
คล้ายๆสีเทพอ่ะ
นี่นี่นี่ไอเขาเรียกกำแพงกันดิน
อืมใช่
เห็นไหมเขาสร้างกำแพงกันดิน
กำแพงการดินโอ้โหใช้เหล็กอย่างหนาแหละ
โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยเตรียมตื่นตะลึงกันเลยเนี่ย
ลิงกะลิงกะลิงกะลิง
ตะลึงตะลึง
ถ้าใครเป็นโรคหอบหืดก็อย่าแนะอย่าแนะนำไม่แนะนำอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อ่าหันมาหน่อยหันหน่อย
ลิงกะลิงกะลิงกะลิง เนี่ย เออ
<laughs> เยี่ยมเลย
ดูดิเนาะ โอ้ยอันนี้กันทำเป็นต่อ อี พี เรื่อยๆเลย
นี่ลูกมะหวดนะครับเนี่ย
มาหัวเขาขยันเขาก็คือ
ดูดิ เขากลึงมาเนี่ยลูกเขาแล้วเขาตรงหัว
พ่อใช่ดิ
ฮะ
ให้ท้าวะ เดินหนึ่งเรื่อย
อะไรนะ
ให้ท้าพ่อพ่อสั่งเองนะผมไม่เกี่ยวนะ
เนี่ยเห็นไหมเขากึง
เขาต้องใช้อะไรกึ่งอ่ะไอ้ที่มันเป็นรูปแบบลูกศร ทุบปูแล้วก็มีอะไรเกลียวหมุนหมุนปื้ดปื้ดปื้ดใช่ไหม
เออเมื่อก่อนพ่อเคยทำเป็นช่างกึงอยู่
ช่างกึ่งรู้งาน
เออรู้ดิมันก็เครื่องกลึงมันจะหมุนรอบตัวเอง หมุนไปทางทางสวน
เมื่อก่อนว่าเมื่อก่อนหนูยังงงเลยเนินดิน เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเนินดินหรือว่าเขาถมดินไว้เฉย
เขาถมเลยลูก เขาถมใหม่แล้วเขาก็ต้องตั้งไอ้นี่เห็นไหมล่ะฐานโอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยต้องวิศวกรออกแบบอย่างดีนะลูก ผูกเหล็กกันเนี่ย
เรา เอาจริงนะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนเถอะ
หืม
เดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน
โอ้เออยังยังเขาไม่ให้อันตรายเราอยู่แค่นี้ก่อน
อีกแค่นี้พอ
เออนี่นี่เขาเริ่ม
เราดีเป็นคนดีเกิน
เขาเริ่มตั้งไงลูกตรงนั้นก็ยังไม่ต้องไปหรอก ไปดูใกล้
ดูใกล้ๆพอแหละ
ๆอืม
เราไม่ใช่
แล้วก็ไม่ต้องไปใกล้มาก
เราไม่ใช่โฮก้า
อืม
มันก็รับชมได้บางส่วนนะอันนี้ก็ขอเอไปทางนี้เลย
เราก็
หน้าพ่อดิ
เออเขาเอาหินมายัดเพิ่มความแข็งแรง
เศษยังมีค่า
ใช่
เศษยังมีค่าหมดใช้
นี่คนก็มีค่าเหมือนกัน
ดูดิพ่อเขาตอบเขาตอบเลย
โอ้ เดี๋ยวต้านดูหินก้อนใหญ่ๆใช่ไหมเขาจะยกขึ้นมาไว้เนี่ย
มาต่อนึกว่าต่อเลโก้เลยพ่อ
เขาเตรียมตั้ง ต่อแล้ว เหมือนต่อเลโก้นี่ตั้นชอบต่อนี่
โอ้ยนี่ไม่ชอบแล้ว โตเป็นหนุ่มแล้วน่ะ
ตัวเป็นหนุ่มแล้วไม่ชอบแล้ว อ่ะ
ครับ น่ะพ่อเลย
ไอ้ตั้นปิดหน่อยปิดหน่อยปิดตรงนี้เลย
ปราสาทบ้านใหญ่ เนี่ยน่ะดู
โอ้
สำหรับใครที่ดูจนถึงคลิปนี้หรือ แบบดูจนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมกับพ่อ
ครับ
เหนื่อยมาก
ช่องนิวตันรีวิวไปเรื่อยนะครับ
ให้ผมกับพ่อนั้น ผจญภัยเรื่อยๆหรือว่าหามุมที่ไม่มีใครเคยไปนะ
<laughs> โอเคครับ
ดูแค่มุมวิหารพอละ
ครับผม
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ร้อน